สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็จะนำเสนอเรื่องราวของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะที่หลายๆคนนั้นทราบกันดีว่าชมพู่มีโอกาสต่อสัญญากับทีมเดิมคือออร์แลนโด วาลคิรีนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะเมื่อชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตฝีมือระดับแถวหน้าของทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยก็พูดได้อย่างเต็มปากเลยนะว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นเป็นนักกีฬาระดับโลกนะคะได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการจากทีมออร์แลนโด วาลคิรีสโมสรวอลเลย์บอลอาชีพในสหรัฐอเมริกาค่ะว่าต่อสัญญากับชมพู่อีก1ปีนะคะและการต่อสัญญาในครั้งนี้เนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าวาลคิรีต้องการเก็บตัวผู้เล่นแกนหลักเอาไว้เพื่อสร้างความต่อเนื่องให้กับทีมในฤดูกาลปี 2025 ถึงปี 2026 นะคะอย่างที่ต่ายได้รายงานไปค่ะว่าชมพู่ได้เดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปพร้อมกันกับพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยนะคะแต่สิ่งที่เราจะมาพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะพูดถึงผลงานของชมพู่ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็สิ่งที่โค้ชพอลลี่ได้กล่าวถึงชมพู่รวมไปถึงนักกีฬาคนอื่นๆด้วยนะคะในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะชมพู่นั้นไม่เพียงแค่ช่วยพาทีมเข้ารอบสำคัญแต่ยังพาออร์แลนโด วาลคิรีคว้าแชมป์ในการแข่งขันโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นด้วยซึ่งเป็นลีกอาชีพของสหรัฐนะคะในรอบชิงชนะเลิศนะคะทีมออร์แลนโด วาลคิรีสามารถเอาชนะทีมอินดี้อิกไนท์ไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด 25-21 25-19 19-25 และ 25-15 ค่ะฟอร์มการเล่นของชมพู่ในรอบชิงชนะเลิศก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบอย่างมากเลยทีเดียวค่ะชมพู่ทำไปถึง 37 แอสซิสต์นะคะแล้วก็ยังโชว์เกมรับด้วยการขุดบอลได้อีก 12 ครั้งค่ะและด้วยผลงานระดับนี้นะชมพู่จึงได้รับเลือกให้เป็น MVP ของรอบชิงชนะเลิศพร้อมกับเงินรางวัล 10,000 ดอลลาร์สหรัฐถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆล้านบาทนั่นเองค่ะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ชมพู่ได้รับทราบว่าตัวเองนั้นได้ต่อสัญญากับทาง Orlando Valkyrie นะคะเธอก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Instagram ส่วนตัวค่ะได้เขียนเอาไว้ว่าเธอมีความสุขมากแล้วก็ขอขอบคุณโอกาสที่เธอได้รับนะคะแล้วชมพู่ก็ยืนยันว่าฤดูกาลหน้าคือฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยเธอจะทุ่มเททำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนทั้งทีมแล้วก็แฟนๆที่รอให้การสนับสนุนนั่นเองค่ะฝั่งทาง Orlando Valkyrie ก็ออกมาประกาศเช่นกันนะคะโดยเฉพาะคำพูดจากโค้ชนะคะซึ่งเป็นโค้ชหลักของทีม Orlando Valkyrie เลย โค้ชได้พูดเลยนะคะว่าสิ่งที่ชมพู่ทำให้เรานั้นพิเศษมากๆ ชมพู่ไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังเป็นคนที่น่าทึ่งที่แฟนๆของเรารักอีกด้วย ด้วยวิธีที่เธอควบคุมเกมรุกของเราในฤดูกาลที่แล้ว เราดีใจและตื่นเต้นมากๆที่ได้เธอกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง นี่คือคำพูดของโค้ชเอมมี่พอลลี่นะคะ ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทีม Orlando Valkyrie ค่ะ แล้วก็ทางเพจของ Orlando เนี่ยเขาก็ได้มีการเขียนต่อด้วยนะคะว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดนักกีฬามืออาชีพจากประเทศไทย มีบทบาทสำคัญในการนำทีมบุกทำลายสถิติของออร์แลนโดซึ่งมีประสิทธิภาพในการตีลูกสูงสุดในประวัติศาสตร์ ทีมวาเครียังรั้งอันดับ 2 ในด้านการทำเกมบุกทั้งหมด 1,543 ครั้งแต่ทีมก็เป็นอันดับหนึ่งในด้านการบุกต่อเซตอยู่ที่ 14.03 ครั้ง แล้วก็อยู่ในอันดับหนึ่งในด้านการเซตทำคะแนนอยู่ที่ 17.30 ครั้ง ในระดับบุคคล ชมพู่พรพรรณเกิดปราดจบอันดับ 2 ของลีกด้วยจำนวนแอสซิสต์ 1,082 ครั้ง ก็ทำให้เธอนั้นกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ ที่ทำแอสซิสต์เกิน 1,000 ครั้งในฤดูกาลเดียว ผลงานอันโดดเด่นของชมพู่พรพรรณเกิดปราดในการแข่งขันชิงแชมป์ 37 แอสซิสต์และประสิทธิภาพการ dig หรือว่าขุดบอลอีก 12 ครั้ง ส่งผลทำให้เธอได้รับรางวัล MVP ของแชมเปี้ยนชิพนี้ไป นี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่ทาง Orlando Valkyrie ได้นำเสนอเกี่ยวกับชมพู่พรพรรณเกิดปราดแล้วก็เป็นคำพูดของโค้ชพอลลี่ด้วยนะคะที่พูดถึงชมพู่นะ สำหรับนักกีฬาคนต่อมาค่ะที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของ Orlando Valkyrie เหมือนกันนั่นก็คือบริตานี อาเบอร์คอมบี้ค่ะ ซึ่งเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเธอเคยมาร่วมเล่นลีกที่เกาหลี อยู่ทีม IBK Altos ทีมเดียวกันกับชมพู่พรพรรณเกิดปราดด้วยนะคะ เขาก็เขียนเนื้อหาตัวใหญ่ๆเลยนะว่า Orlando Lock in Powerhouse Roster in Push for Back to Back Title นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็จะแปลได้ว่า Orlando นั้นได้ล็อกรายชื่อผู้เล่นที่ทรงพลังเพื่อผลักดันแชมป์ติดต่อกัน 2 สมัยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ และสิ่งที่ในหน้าเพจของ Orlando Valkyrie ได้รายงานนะคะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า Orlando Valkyrie เริ่มต้นฤดูกาลด้วยการคว้าตัวนาตาลีฟอสเตอร์ ดาวรุ่งผู้ทำเอสเสิร์ฟสูงสุด 64 ครั้งในวันแรกของการแข่งขัน ส่วนวันที่ 2 นั้นยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีก โดย 7 ใน 12 ผู้เล่นที่เซ็นสัญญาเข้ามา ล้วนมาจากทีมแชมป์ฤดูกาลที่แล้ว ผู้นำในการทำเกมบุกในครั้งนี้ก็คือบริตานี อาเบอร์คอมบี้ผู้ครองตำแหน่งตัวตีหัวเสาแห่งปีและผู้เล่นทรงคุณค่าประจำลีก ร่วมกันกับคาสบราวน์และผู้เล่นดาวเด่นจากทีม All League Second Team รวมถึงเอมมี่คลีกา ลินซี่ แวนเดอร์ ไวท์ จอร์เจียเมอร์ฟี่ ฮันนาปูคิส และคอตนี่ชวาน เฮดโค้ชเอมมี่พอลลี่นะคะก็ได้กล่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่าทุกครั้งที่เริ่มฤดูกาลใหม่ฉันจะต้องวางรากฐานให้มั่นคงและสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเราคือการรักษาแกนหลักของแชมป์ไว้ให้มั่นคงแล้วค่อยๆต่อยอดจากจุดนั้นเราตื่นเต้นมากกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้แทบจะรอไม่ไหวแล้วสำหรับฤดูกาลปี 2025 ถึงปี 2026 และเขาก็ยังได้พูดต่ออีกด้วยนะคะว่าเราตื่นเต้นมากที่ได้แกนหลักของทีมแชมป์กลับมาพร้อมกับเสริมทัพนักกีฬาที่มีฝีมือดีอีกมากทีมนี้รู้ดีว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะคว้าชัยชนะในระดับสูงสุดและเมื่อผสานรวมกับกลยุทธ์อันโดดเด่นของเราแล้วเราถือว่าเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบนี้ค่ะคือความมั่นใจของโค้ชเอมมี่พอลลี่นะคะที่ได้กล่าวถึงทีมของตัวเองค่ะแล้วก็มีการรายงานออกมาด้วยนะคะว่าผู้เล่นแต่ละคนรวมไปถึงสถิติสำคัญของผู้เล่นแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะโดยที่เขาได้รายงานว่าบริทานี อเบอร์คอมบี้นั้นนะคะสามารถที่จะทำสถิติหลังฤดูกาลด้วยการทำคะแนน 49 คะแนนในรอบหลังฤดูกาลโดยที่ทำ 22 คะแนนในเกมที่เจอกันกับ Atlanta Wives แล้วก็ทำไป 27 คะแนนในเกมที่เจอกันกับทีม Indy Ignite ในรอบชิงแชมป์ส่วนคาสบราวน์ผู้เล่นในตำแหน่ง MB เธอเป็นผู้เล่นในตำแหน่ง MB คนเดียวที่ทำคะแนนได้มากกว่า 220 คะแนนและบล็อกได้ถึง 70 ครั้งในฤดูกาลนี้สำหรับนักกีฬาคนต่อมาอย่างนาตาลีฟอสเตอร์นะคะก็ถูก draft เป็นอันดับที่ 14 ใน PVF Draft เธออยู่อันดับหนึ่งของทีมในด้านประสิทธิภาพการตีแล้วเธอเนี่ยก็ยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม คนต่อมาก็คือเอมมี่คลีกานะคะก็ได้มีการรายงานเอาไว้นะคะว่าเธอเป็นผู้เล่นในตำแหน่งลิเบโรคนสำคัญของทีมออร์แลนโดลงเล่น 7 เกมและมีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ด้วยสถิติการขุดบอลสำเร็จ 14 ครั้งในเกมที่เจอกันกับแกรนด์แรพิดค่ะ คนต่อมาก็คือลินซี่แวนเดอร์ไวท์นะคะเขาเขียนว่าทำสถิติสูงสุดในอาชีพด้วยการบล็อก 5 ครั้งในแมตช์ชิงแชมป์ซึ่งถือเป็นสถิติสำคัญที่ช่วยชะลอการรุกของทีมอินดี้อิกไนท์ คนต่อมาก็คือจอร์เจียเมอร์ฟี่นะคะที่บอกว่าเธอนั้นสามารถจะทำได้มากกว่า 10 แต้มเธอจบอันดับที่ 5 ของทีมในการขุดบอลฮันนาปูกิสนะคะได้ต่อสัญญากับทีมวาเคอรี่เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันในออร์แลนโดเธอได้ลงเล่น 5 นัดรวมถึงเป็นตัวจริง 1 นัดกับทีมเวกัสทีมเก่าของเธอ คนต่อมาคือคอตนี่ชวานค่ะเขาได้เขียนรายงานเอาไว้ว่าเธอทำไปได้ถึง 17 แต้มในเกมที่เจอกันกับ Indy Ignite เมื่อวันที่ 30 มีนาคมและเธอสามารถทำได้ถึง 21 แต้มในเกมที่เจอกันกับโอมาฮาเมื่อวันที่ 5 เมษายน คนต่อมาก็คือฮันน่าแม็กดักนะคะเขาเขียนเอาไว้ว่าเธอสามารถทำได้มากกว่า 20 แต้ม 3 เกมติดต่อกัน และคนต่อมาก็คือชาริตี้ลูเปอร์เป็นอดีตผู้เล่นของทีมวากัส เธอกลับมาร่วมงานกับแฮนนาแม็กดักอีกครั้งที่ออร์แลนโดในฐานะมือใหม่ ลูเปอร์ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ทำ double ได้ถึง 5 ครั้ง และเขาก็เขียนรายงานต่ออีกว่า หัวเสาคนนี้ได้รับเลือกให้เป็นออลสตาร์ด้วย คนต่อมานะคะเขาก็พูดถึงเตโอโดราปูซิสนะคะแล้วก็นายะชิเมะรวมไปถึงริเกอร์ด้วยค่ะนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของชมพู่พรพรรณเกิดปราดกับทีมออร์แลนโดวาคิรีของเธอนะคะฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โหจะเป็นไปอย่างสนุกสุดมันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าทีมออร์แลนโดวาคิรีเนี่ยก็เรียกนักกีฬาคนหลักเดิมๆเนี่ยมาร่วมทีมนะคะแล้วก็ได้นักกีฬาตัวใหม่มาร่วมทีมด้วยนะคะเพราะเขาเนี่ยยังมีความเชื่อมั่นว่าทีมของเขาจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จค่ะส่วนทีมอื่นๆเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะล้มแชมป์เหมือนกันนะทุกคนเขาก็จะไม่ได้ปล่อยให้ออร์แลนโดวาคิรีคว้าแชมป์สมัยที่2ติดกันได้อย่างง่ายดายค่ะเขาก็วางแผนอย่างดุเดือดแล้วก็วางแผนอย่างละเอียดเลยทีเดียวเราก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามผลการทำงานของชมพู่พรพรรณเกิดปราดและเพื่อนร่วมทีมของเธอค่ะถ้ามีข่าวอัปเดตมีสถานการณ์อะไรเพิ่มเติมต่ายจะมารายงานกันให้ทราบนะคะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของวงการวอลเลย์บอลไทยค่ะที่โอ้โหต้องบอกว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นได้โกอินเตอร์นะเป็นนักกีฬาระดับโลกไปแล้วในฐานะเซตเตอร์เนี่ยนะคะและนี่ค่ะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่านักกีฬาหญิงไทยสามารถก้าวไปยืนในลีกต่างประเทศและสามารถสร้างผลงานได้อย่างภาคภูมิใจค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ